สวัสดีครับทีมงานของเขาใหญ่ตาฝั่งพองครับมื้อนี้ได้เฮ็ดพะเนียดอ่าน ชานเดียวครับ ชานเดียวอีแตะเนี่ยครับ เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับนี่สานด่างแล้วเมื่อกี้นี่ครับ ก็รูปทรงก็ตาม แบบแล้วครับ แม่แม่มันนี่เป็นแม่เฟื่อมครับแม่เฟื่อม แม่เฟื่อมของอาจารย์ ทางบ้านนั่น อาจารย์กระนวนหมดแล้วครับสิส่ง ไปทางบ้านอาจารย์กระนวนครับแต่ว่าก็สิทดลองเบิ่งก่อนครับ ก็ ถือว่าใช้ได้ครับ คิดว่ามันคิดว่าหรอว่าอีหลีนี่แหละ สิลองให้เบิ่งครับ สปริงก็ดีคักเลยสลิง โอ้ยก็เร็วเถอะครับมันเร็วโพดนี่บ่เห็นเอาไหมครับ <laughs> เอาไหมเอาไหม โอ้ย นี่แหละครับแม่เฟื่อมแม่หมานเพิ่นว่าโอ้ยจักสิหมานบ่หมานแล้วครับ ว่าแต่นกต่อเก่ง เร็วอยู่ครับเร็วครับบ่พลาดครับ เฮ็ดได้แล่นน้ำครับแล่นกับบ่ถึงกับยุงหรอกครับ ถือว่า พอใส่อยู่ครับ ก็สวยงามอยู่ครับ เดี๋ยวให้ผมใส่ไปยักได้ยักสองสามตัวครับเดี๋ยวจังมาเอาเด้อครับ ก็ บ่มีหยังหลายดอกครับจักสิเว้าหยังมันแล้วแล้วก็ เอาไปไปใส่เท่านั้นครับเอาครับสวัสดีครับ